โอ้สวัสดีครับ
สบายดีสบายดี
เบาเตียงคำ
ตอนแรก
คือได้โซฟา มาเป็น เก้าอี้แบบ ประธานสภา <laughs> สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านเตียงคำนากายผมเดินทางมาฮอดนากายเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้มาฮอดก็โอ้ เตียงคำมันเตรียม เมนูต้อนรับเตรียมน้ำยาเนื้อกินไว้ถ่าเป็นแกงปลากดใส่น้ำมันสม เป็นอาหารแบบ นี่แหละครับอาหารเมืองลาว ทางบ้านๆเขาตำบักทั่วโอ้สบายดีเด้อทางพี่เด้อ
สบายดี
สบายดีเด้อสบายดีเด้ออันไผก็ว่าเปิดซ่องใหม่กัน
อ๋อส่องลาน้อยสาวโย้ย
บ่ อันนี้เป็น
เปิดส่องใหม่ส่องเก่าเลยโทรศัพท์หายแล้ว
แม่นว่ะ อ๋อเอามีบอกมีฝากเลยนะไปมีช่องมีอะไรฝากพี่น้องฝากเลย
เดี๋ยวเปิดใหม่ ฝากส่องลาน้อยสาวโย้ย
อ๋อ
ยังไม่ทันได้เอาคลิปลงหากระถ่ายเริ่มถ่ายเริ่มได้
โอเค นี่ครับแล้วก็เจ้าของบ้านเบาเตียง
ๆขอฝากนำหน่อยเด้อ
เบาเตียงพี่น้องรู้จักไรดอกเคยพาพี่น้องมาชมบรรยากาศแล้วเบาเตียง เมื่อนี้อยู่ที่บ้านเบาเตียงผมเพิ่งเดินทางมาฮอดนะครับจริงๆแล้วผมว่าจะเดินทางไปลักซ่าวเลยเบาเตียงว่าเฮ้ยแวะกินข้าวร่วมกันสักก่อนดอกก็เลยไกลสิไกลหน้าไกลก็บ่ได้ครับก็ต้องแวะหากันสักก่อนนะครับเมื่อนี้ก็ มีอะไรอย่างกินหลายอุดมสมบูรณ์ครับสำหรับเบาเตียง เอ้า ขาใหญ่ แก่เสือประเทือนเจ้าของนะบัดนี้สวัสดีครับไหมสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่
มา
บ่ให้กินหมากสวัสดีครับกันพอยังให้กิน
กินมักโม่
สวัสดีครับก่อน เนี่ย
ไปละ
ไปละมาสนละมาอยู่ละ
บ่อยู่ <laughs> บ่อยู่แล้ว
เอาสวัสดีค่ะ มาหมดเลย สลายนางเอกเขาโอ้สบายดีเด้อทางนั้นเด้อ สบายดี อ่ะมาครับกินข้าวโอ้บ่ให้กินบ่ให้กินสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนว่ายังให้กิน เออเอาลูกโป่งไว้ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนครับก่อนพอยังให้ครับก่อนพ่อให้ครับก่อนพ่อให้ ลีลาเปลี่ยนไหน อันนี้อีกฮะ นะครับก่อนสาธุปูครับโอ้ยได้ย่องเอาครับลูก ไปทันเอ็ดเป็น ฟอร์มหลายโอ้หลวงปู่พระไสนี่ให้เบิ่งกันนะ
เบิ่งกุ้งแหว
ปู่พระไสมานี่ โอ้ปู่พระไสวันนี้ปู่พ่อ นี่ เอาไปเล่นอยู่เด้อมานี่
นี่กิน
มาครับอ่ะบ่เตียงลงมือเลยเด้อ
ไป
อันนี้ขออนุญาตเด้ออันนี้ขออนุญาตไว้ก่อน
ได้ได้ได้
ครอบก่อนขอครอบก่อน เอาไม่ได้ดิ
ครับ
เอาไม่ได้เลย
มันก็เป็นธรรมเนียมซื่อๆดอกแท้จริงเขาก็
เป็นธรรมเนียมแต่ว่า
บ่ได้ว่าให้กินดอก
จริงๆเนี่ย ถ้ามันแบบมันบออันนี้เลยค่อยกินเป็นธรรมเนียมให้ได้อยู่จอกหนึ่งแต่ว่าอันนี้บอได้เลย พอค่อยกลับมากินปีนึงนี่แหละที่เปิดลาวมาเนี่ยมันปฏิเสธมาได้เป็นแนวนี้แหละ พอกินแล้วเอาแล้วมีอาการเลยค่อยไปขอพักยาวๆก่อนเอาขอบใจหลายถือว่า มันเป็นการต้อนรับขับสู้นะครับแต่ว่าผมขออนุญาตละครอบละครอบเจ้าของเงินละ ขอเป็นน้ำเปล่าดีกว่าอีละ น้ำเปล่ามา เอาน้ำเปล่ามาอีละน้ำเปล่ามา
นั่งให้พอ
เอาน้ำเปล่ามาลูกตำจอกน้ำเปล่าก็ได้น้ำละ
แท้จริงก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยคือมาหาเฮาเฮาก็เบิ่งสุขภาพนั่นแหละคันว่าบ่ไหวก็บ่ต้องบังคับกัน เรื่องอันนี้มันบ่แม่นแนวบังคับกัน
เป็นธรรมเนียมฮักแพงเ
แม่น
พ่ออันนี้ไข่ป่า
พิ่นมาต้อนรับนะครับกับเป็นธรรมเนียมฮักแพง
กินได้ก็กินกินบ่ได้แล้วก็
โอ้อันนี้ของอีลาป่ะ ฮะ
บ่เป็นของเรากินไข่
ป่ะ อันนี้ของ
ของไม่อด
ป่ะ นั่งแทนที่เด้อนั่งแทนที่เด้อเอา
นั่งพี่ก็ได้พี่นั่งพี่ นั่งพี่
ไป
พร้อมครอบครัวเซิร์นทางนี้
นั่งพี่เด้อ มา ปินอีลาไปกินข้าวมาแล้ว
เรากินแล้วเราจะนั่ง
อีลากินยัง
กินแล้วเราจะนั่ง
โอ้เบาเตียงเป็น
โอมได้สองวิบืนไปแล้ว
ไปซิดปรากฏมาจาก
จุดฉะนั้น
ตลาดหน้ากายครับ
จิตเองกับมือ
ซิดเองกับมือเนาะ
กินมาแต่ตลาด
เอ้าขายละ
หน่อไม้ส้มเนี่ยก็เฮ็ดเองเหรอ
หน่อไม่สมเอง
ส้มก็เฮ็ดตลาด
<laughs> เฮ็ดเองเฮ็ดจากตลาดนะครับ เฮ็ดข้าวเดียวเป็นเลย โอ้โซฟาเป็นไม้แผ่นใหญ่เลยนะครับเบาเตียง
ฟ้าใหม่
โอ้ อยู่ไทยนี่แพงนะชุดนี่ ทีนี้เบาเตียงซื้อ20กว่าล้านนะครับ
28
28 ล้านนะครับผมนั่งกินข้าวโซฟา28 ล้านครับพี่น้องครับ เป็นเงินไทยก็ประมาณสัก50,000ปลายเนาะ
ประมาณ50,000
5-6 หมื่นเนาะประมาณนี้
50,000
18
แต่ว่าอยู่ไทยนี่เป็นแสนหมดเลยไหมเนี่ย
ประมาณ50,000
50,000เนาะประมาณ50,000อยู่ไทยนี่เป็นแสนเบาเตียงไหมนะนี่มันแผ่นใหญ่เลย
อยู่ไทยสิแพงนะเนาะ
แพงชุดนี้นี่เป็นแสนแน่นอน
แสนกว่า
แสนกว่าหมดละหลักแสนแล้วล่ะ
อยู่บ้านถ้าเราไม่หลายถึกอยู่
ค่อยเราอยากได้อยู่นะนี่
เออ
ที่จะได้เสียเมื่อได้เบาเตียงหาวิธีการให้เอาเมื่อได้ไหม
ว่าเสียวให้บอนิพนธ์แผ่นหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย
ไหลน้ำเทินลงไปแล้วค่อยสิไปรัดเอาอยู่พุ่น
เออ
ไหลน้ำเทินซอสน้ำอันน้ำของเนาะ
มันจะไป ซอดน้ำกระดิ่ง
ซอดน้ำกระดิ่งว่ะ
แม่น
มันเลยซอดน้ำกระดิ่งเนาะ
แม่นแหละ
มัน
เห็นบ่
แม่น
น้ำเทินซอดน้ำกระดิ่ง
บ่ได้ บ่ผ่านเขื่อนคือเขาตันเขื่อนไว้
บ่ผ่าน
ต้องหาน้ำที่มันไหลลงน้ำของเลย
บอกวิธีเนี่ยวิธีเอาเมื่อไทย
เอาเว้าหยอกกันนะครับตามจริงแล้วถ้าแปรรูปเดี๋ยวนี้มันน่าจะเอาไปได้เอาเตียง
อ่าก็เสียภาษีเข้า
แม่น
ได้
ถ้าไม้ที่มันแปรรูปไปแล้วเนี่ยมันนำเข้าได้แต่มันต้องนำเข้าตาม
ภาษี
ศุลกากร
ภาษีก็น่าจะแพงอยู่
แพงอยู่ดอกแพงอยู่ดอก อู้อันใหญ่ครับ เอาอันนี้ขอไปก่อนเด้ออันนี้เด้อเอาน้ำอันนี้ตำจอกอันนี้ดีกว่า
มาลงมือ
ขออนุญาต
ไหลมาโป่ง อย่าตักหัวมา
หัว ตักหัวบ่เอาครับ บ่เกรงใจเจ้าของบ้านนะครับ
<laughs> เอาโลด เอาโลดได้พี่น้องเอ้ย กันเอง มาเฮือนเตียงคำอ่ะ
หัวมันเอามาให้เจ้าของบ้านกินนะ
ไข่บักหลายๆ
เออ เขาต้องกินโตมันครับ
เจ้าของบ้านมักหัว
โอ้ ไข่
อายุส่ำเดียวให้ฮ้องเอ้ยก็ได้หรอวะ บ่เอิ้นเอ้ยดอก
แซ่บนะ
เอาได้เบาเตียงไง
ขอบใจ
บ่เกรงใจนะ
ขอบใจ ขอบใจที่มาเยี่ยมยามพี่น้อง เพิ่นว่าสิกายแล้ว
กายบ่ได้ กายบ่ได้ ฮู้อยู่ว่ากายทางนี้มันต้องแวะอยู่แล้ว แต่ว่าหมายถึงว่าค่อยแวะแล้วค่อยว่าสิบ่นอนตอนแรกนะ สิแวะมาหาเจ้าแล้วค่อยก็สิไปเลยนะ แต่ว่ามันก็สิได้นอนนากายแล้วมื้อนี้นะ
คือมาเทื่อก่อนน่ะนะ เฮาก็บ่ได้เชิญมาหลิ้นมายามอยู่เฮือนนะ เฮาก็ยังคิดอยู่ว่า เอ้า เฮามีเวลาแต่ไปกินอยู่บ่อนอื่น แต่ว่าเป็นหยังเฮาฮักแพงกันส่ำนี้แล้วเฮาคือบ่มาเฮือน เพราะว่าคัน
มื้อนี้เรามาเฮือนเจ้า มื้อหน้าเจ้าจะไปเฮือนข้อยเด้อบัดนี้นะ
ไปให้ได้เด้อ เยี่ยมกันให้ได้เด้
เอาปลาโคกหนองนามากินเนาะ ปิ้งปลาโคกหนองนา มาครับพี่น้องครับ แกง
ปลากดใส่หน่อ
ปลากดใส่หน่อไม้ส้ม เจ้าครับ ปลากดนี่เป็นปลาธรรมชาตินะครับ ปลายอดน้ำเทินเลยเนาะ ปลายอดน้ำแซ่บนะครับ ยอดน้ำก็คือต้นน้ำอะครับ ปลาต้นน้ำเทินเลย
กินเมนูสูงได้มื้อนี้
ต้นน้ำของน้ำเทิน ที่ไหลลงน้ำกระดิ่งนี่ครับ ก็มาจากนากายเลยครับ
แม่น น้ำกระดิ่งก็แม่นยอดน้ำก็แม่นน้ำเทินเหรอ
น้ำเทินละ
โลละแสน ก็ธรรมดา โลละแสน
โลละแสน ครับ จุ่มๆ งามๆ ซ้ำอยู่ก้อย
โลละแสน โลละแสน
150,000 170,000
ขายใหญ่เป็นหยัง
อิหยังโลก
อ้าว เป็นลมเลย
อิหยัง
แย่งกันปะ เบิ่งนำกันลูก เบิ่งนำกัน ถ้าคุณเป็นเด็กๆ นะครับ แซ่บแซ่บแซ่บ เบาเตียง
มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่
ฮู้บ่ว่าเสน่ห์อันหนึ่งข้อยมาลาวทำอิดล่ะ ข้อยประทับใจ ฮู้บ่ เวลาข้อยจะมากินข้าวเนี่ย เพิ่นจะเตรียมน้ำมาให้ล้างมือกับผ้า นี่คือเสน่ห์นะครับพี่น้องครับ นี่คือเสน่ห์ของคนลาวที่เวลาพี่น้องจะมากินข้าวบ้านเพิ่นนะครับ เวลาเขาจะมากินข้าวเนี่ย เพิ่นจะเตรียมผ้าเช็ดมือ เตรียมน้ำล้างมือมาให้ ผมว่าผมมาเห็น โอ้ ประทับใจ ถือว่าเป็นเสน่ห์ของพี่น้อง สปป.ลาว เขาจะไปกินข้าวเฮือนใดก็อย่า เพิ่นจะเตรียมน้ำให้แขกล้างมือกับผ้า ซึ่งบ้านเฮาบ่เห็นนะ
พ่อเฒ่าพุ้นแล้วเอาน้ำมาให้ล้างมือ
ค่อยแล้วพ่อเฒ่าเอาน้ำมาให้ล้างมือ เอาให้ลูกเขยล้างมือแล้ว ไป
แพงแฮงเนาะ แพงลูกเขยแฮง
ครับ ครับ
ได้ลูกเขยหล่อเลย โอเค
ต้องได้ย่องเอาไว้
<laughs>
ຈັກໜ້ອຍເພິ່ນຊິບໍ່ພາລູກສາວມາຢາມບ້ານ ກໍຕ້ອງໄດ້ເອົາໃຈລູກເຂີຍໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຖ້າຢູ່ໄກນະ ຄືຊິບໍ່ໄດ້ມາຢາມດູດອກ ແຕ່ບັງເອີນມັນບໍ່ໄກເນາະ.
ແມ່ນ.
ມັນຂ້າມໄປຂ້າມມາສ່ຳ
ເຮົາກໍ
ສ່ຳເຮືອນອີກເຮືອນຫຼັງໜຶ່ງ ເຮົາຂ້າມມາ.
ຄືເຮົາຕິດຕາມເລື່ອງລາວຄວາມຮັກຂອງນ້ອງປິ້ນກັບບ່າວນິພົນມາຕັ້ງແຕ່ພຸ້ນແຫຼະ ຍ້ອນເບິ່ງຕັ້ງແຕ່ຕອນເພິ່ນເລີ່ມເຮັດຄລິບ ແລ້ວກະຕອນເພິ່ນບໍ່ສຳບາຍເນາະ ເພິ່ນ
ໂອ້
ໂອ້ຍ ເບິ່ງຫຼາຍຕອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕາມມາແຕ່ດົນຕອນນີ້
ຕາມມາແຕ່ດົນແລ້ວ ຕັ້ງແຕ່ບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ຈັກກັນເນາະ.
ຮູ້ວ່າບໍ່ສະບາຍພ້ອມຕອນນັ້ນນະ.
ແມ່ນໆ ແລ້ວກະຄືຕາມມາຕະຫຼອດ ແລ້ວເຫັນຄວາມຈິງໃຈຂອງເຂີຍລາວຄົນນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນທີ່ຄົນ
ດຽວ ດຽວ ຟັງບໍ່ຄ່ອຍຊັດ ດຽວອອກກ່ອນ. ອັນນີ້ລະການເມືອງ ຟັງຢູ່ໃນຫູນີ້ ນີ້ ກຳລັງ ການເມືອງປະເທດໄທກຳລັງວຸ່ນວາຍເອົາ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ລົມການເມືອງ ແມ່ນໆ ແຕ່ຂ້ອຍຈະເອົາການເມືອງຖິ້ມແລ້ວ ຂ້ອຍກຳລັງໃສ່ຫູຂ້ອຍຢູ່ນີ້ຄືການເມືອງ.
ມາຮອດປະເທດລາວ ລາວຖິ້ມ.
ຄືຕາມເລື່ອງລາວຂອງເພິ່ນມານີ້ ເຫັນເຂີຍລາວທີ່ມາເອົາເມຍຢູ່ປະເທດລາວນະ ເຫັນຄົນທີ່ຈິງໃຈ ແລ້ວກະເຮັດແທ້ທຳຈິງນີ້ຄືບ່າວນິພົນນີ້ແຫຼະ ຕາມທີ່ຕາມເບິດຕັ້ງແຕ່ ຫຼືວ່າຄົນອື່ນເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນໂລກໂຊຊຽວ ແຕ່ວ່າຄືບ່າວນິພົນກັບນ້ອງປິ້ນນີ້ ບ່າວຕຽງຄຳຕິດຕາມເບິ່ງຄືຈັ່ງໃດແລ້ວອອກໃນກ້ອງເປັນຈັ່ງຊັ້ນ.
ເຈົ້າເຊື່ອແນວໃດ? ບໍ່ແມ່ນຂ້ອຍສ້າງພາບ ເຈົ້າບໍ່ເຊື່ອບໍ່? ຂ້ອຍສ້າງພາບເອົາເດ້ ສ້າງພາບໃຫ້ຊຸມເຈົ້າເຫັນຊື່ໆ ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ສ້າງພາບແມ່ນ ແຕ່ວ່າເອົາຄວາມຈິງມາສ້າງພາບນະ. ຄືໂຕນີ້ແຫຼະ ໂຕທີ່ນິພົນ ຄຳຕະກ້າຢູ່ໄດ້ດົນເນາະ ແລະຈົນມາເປັນເຂີຍລາວຊຸມື້ນີ້ ແລ້ວກະຍັງຄອງໃຈ FC ທຸກໆທ່ານຢູ່ ກະຍ້ອນເຫດຜົນນີ້ເດ້ ຕາມທີ່ເຮົາຕາມນະ ນາກາຍຫຼາຍເດ້ FC ເຈົ້ານະ.
ໂອ້ ຂອບໃຈຫຼາຍ ຂອບໃຈຫຼາຍ.
ມາຊຸດກ່ອນເພິ່ນກະຖາມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂ້ອຍຄິດຄອນເທັນບໍ່ເປັນຄືເຂົາ ຂ້ອຍເອົາຄວາມຈິງເລີຍ.
ແມ່ນໆ.
ຂ້ອຍເອົາເປັນຄອນເທັນ ເຮີ້ຍ ມື້ນີ້ເຮົາຈັດຄອນເທັນອັນນີ້ ຖ່າຍບໍ່ເປັນຄືເຂົາເຈົ້າ ອັນນີ້ຍອມຮັບ.
ເຮັດຫຼິ້ນເຮັດຫົວຄືເຂົາບໍ່
ແລ້ວໄປຫຍອກເມຍ ເຮັດເປັນເລ່ນເປັນຫົວບໍ່ເປັນ ກໍຄືເຮົາເປັນແນວນີ້ແຫຼະຄັບ ຜົມເປັນແນວນີ້ ຜົມກໍເອົາຊີວິດຈິງເລົ່າໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເຫັນມຸມຈິງໆ.
ຄືຢູ່ກັນຍັງ
ຄືຂ້ອຍລົມກັບເມຍ ຄືເຈົ້າເຫັນເລີຍ ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ລົມແບບຫວານ ໄປຫຍອກເມຍແນວນີ້ບໍ່ ຂ້ອຍເປັນຄົນແບບບໍ່ຄ່ອຍຫວານປານໃດ.
ມື້ນີ້ອາດຈະມີເລື່ອງທີ່ຈະມາເຊີໄພຣສ໌ ບາງເທື່ອ FC ຍັງບໍ່ທັນຮູ້ເລື່ອງລາວຂອງອັນບ່າວຕຽງຄຳກັບເມຍ ດຽວຈະເອົາໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້
ຕະຫຼອດໄລຍະເວລາ 3 ປີທີ່ຮັກກັນມາກ່ອນຈະແຕ່ງງານນີ້ ມີຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງທີ່ຢາກເອົາມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເລັກໆນ້ອຍໆນະ. ເປັນໄດອາຣີ ດຽວເຮົາກິນເຂົ້າແລ້ວກັນນະ ຈັ່ງນຳສະເໜີໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ພໍເປັນ
ອັນນີ້ກໍສາວເມີຍຄືກັນນະຄັບເນີ້ຍ.
ສາວເມີຍ
ສາວເມີຍຄືກັນ ເມີຍຫຼັກຕາວ ເມີຍເມືອງຄຳເກີດ.
สาวเมื่อย สาวเมื่อย สาวเมื่อย
สาวเมื่อยงามเลยเนาะ
เขาเป็นเขยเมื่อยกันเนาะ
เป็นเขยเมื่อยนี่
ได้ยอม
พ่อเฒ่าแพงไหม
สาวเมื่อยเด้
พ่อเฒ่าแพงนะพี่น้อง เป็นเขยเมื่อยนะ บ่แต่ค่ำเมือบ้าน
แพงบ่ พ่อเฒ่าแพงบ่
พ่อเฒ่านี่ โอ้ย คันลูกเขยนอนยังบ่ตื่นเลย อย่าปลุกเด้ ให้เพิ่นตื่นเองก่อน ว่าซั่นนะ
โอ้ ได้การเลย คือกันเลย คือกันเลย
บ่ เฮ็ดเวียกเดิกเด้ ตื่นสวยหน่อยนึง ลืมตื่นนะ
อยู่ในเฮือนแล้วนะ ได้แซ่บแล้วค่อยได้กินก่อนหมู่
<laughs> อันเดียวแหละ
พ่อเฒ่าเราเอาไว้ให้เลยเนี่ย โอ้ คือตัวนี้ล่ะแซ่บเนี่ย
ย้านแต่เขยบ่ได้กิน
ได้กินแล้วค่อยนี่ เอาแล้วค่อยตักเอาได้ไข่เนี่ย เจ้าของเฮือนกินหัวเด้อ <laughs> เอาน่วงหัวมันหยอกกันนะว่าเขา
หลายพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้นี่
หลายเนาะ
ปลามื้อนี้นะ
ปลามีแต่แม่ไข่
เลย ไข่
มีแต่แม่ไข่ทั้งนั้นเลย
ตามจริงแล้วค่อยเนี่ยอิจฉา
ปิ้นก้นใส่อายเลยบัดนี้
เพราะว่าหนึ่งคือเขาได้กินปลาธรรมชาติ กินไหม อีหลากินไหม
มือเปื้อน
เอาตักก่อน
นี่ลูก เปิดแล้วนะ
ไข่ปลา เขาได้กินปลาธรรมชาติ กินอาหารธรรมชาติ สำคัญที่สุด สำคัญกว่าเงินกว่าทองที่เรากำลังหากันคู่มื้อนี่ คือสุขภาพ บ่าวเตียง อลิ สุขภาพเนี่ยสำคัญที่สุด ได้กินอาหารธรรมชาตินะนี่นะ อายุยืนนะเนี่ย บ่ค่อยมีสารเคมี ปลากับปลาธรรมชาติ
แต่คือฮู้แหละ คนลาวเขาผัด สิ่งที่มีในบ้านตัวเอง สัมผัสบ่ยาก บางท่านนะพี่น้อง
เป็นธรรมดา เป็นธรรมดา มันบ่แม่นแค่คนลาว ทุกคน อย่างไผสมมุติว่ามีเฮือนอยู่ทะเล ปลาแนวอยากกินแบบปลาน้ำจืด เออ เป็นแนวนั้น
คือเฮาว่าอยากกินปลาทะเล
เป็นธรรมดา
ดื้อละ
เอาละ ขาใหญ่ออกฤทธิ์แล้วครับ ขาใหญ่ออกฤทธิ์แล้ว
ยังบ่เห็นลูกบอล
แล้ว เฮ็ดแล้วบัดนี้ เอา เอา จัดการ เอา
น้องบ่เห็นลูกบอลนะเนี่ย
บ่เอาไปลูก เดี๋ยวน้องจะเตะ
เอาไข่ปลาเด้ ไข่ปลา
เตะวะ เตะวะ เตะ มันใกล้กิน
ข้าวมันมีบักหลายๆ
ไข่บาละ
แซ่บแซ่บ เออ เออ โน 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว ไปเลย
นี่
ไปแล้ว ดุดันไม่เกรงใจใคร ขาใหญ่โคกหนองนา
อยู่หม่องไหนกวนหม่องนั้น
เอาแล้ว เที่ยวเดียวไปเอาให้น้องแล้วลูก เที่ยว
หัวต่ำไหม
เอลที โน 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 หยุด
นั่งท่า เอาให้นั่งท่า
ได้เรื่องอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นแต่วิดีโอเพิ่น มาเห็นตัวจริง
เออ เห็นฤทธิ์เห็นเดช แบตบ่เบิดง่ายนะฮะ
อยู่หม่องไหนกวนหม่องนั้น
ตัวป่วน โอ้ เอาเด้อทางนี้เด้อ
ก้นน้อง
บ่เกรงใจเด้อทางนี้เด้อ
สิเบิดแล้วทางนี้กัน ยังแต่หัว
ไล่กินอีกบ่ แซ่บ ไข่ปลาบ่ลูก พอเตียงไปใส่เบ็ดมาเด้อเนี่ย กิน
บ่แม่นธรรมดาได้กิน
โอ้ เอาไว้ก่อนลูก การเมืองเอาไว้ก่อน ลูกสาวมาใส่หูครับ
ว่าจะถามบ่าวนิพนธ์อยู่ว่าคืนฝนตกนั่นได้อยู่บ่กบหั่นนะ
โอ้ บ่ได้เลย บ่ได้ไปไต่เลย
คือว่าสิพาเมียไปการกบ
เออ ยังส่งมาเมสเซนเจอร์ให้เพิ่นเบิ่งว่า
เมียก็ได้ชวนไปก้านกบ
เห็นแล้วเพิ่นว่า
เมียก็บ่ไปเนาะ เอาลูกนอนคั่นกลางเนาะ ก็บ่ได้แล้วกบนะ
มื้ออื่นเขาจะไปหาตอนเช้าได้เห็ด
นั่นแหละ ธรรมดา
โอ้ ไข่ปลากดครับ
มื้ออื่นสิไปนำเสี่ยวนั่นแหละ
แล้วน้องยัง
นี่ตัวใหญ่ ปลากดนี่ตัวใหญ่ครับ
ไปแต่เช้า
เดี๋ยวมื้อนี้เด้อบ่เห็น
โอ้ ไดอารี่ มีไดอารี่ เขียนไดอารี่
อ่ะลูก
สัญญาฮักว่ะ
สมัย 16 ปีหลัง
ต้องเขียนไดอารี่
บ่มีเฟซบุ๊กพี่น้อง ช่วงนั้นบ่มีเฟซบุ๊ก ได้แต่เขียนหนังสือหากัน มันเป็นเรื่องเล่าแบบความฮักนะ มีคำกลอนคำหยังอยู่เด้
เขียนไดอารี่ เขียนเสร็จก็มามอบให้กันว่ะ
แม่น พอดีเพิ่นแหละ คือเมียแหละขายเครื่องอยู่นากายนี้ บ่าวเตียงคำละไปเฮียนหนังสืออยู่ปากซัน 3 ปี
ปากซันพุ้นน่ะ
แม่น
ไปเรียนไกลแล้วน่ะ
ไปเรียนอยู่ปากซัน อยู่นี่บ่มีได้เรียนต่อวิชาชีพเด้
โอ้
ก็เลยนัดกันเจอ
เอาคำม่วนบ่มีว่ะ
มีแต่ว่าเฮา ตอนนั้นเฮาอยากไปเวียงจันทน์ อ๋อ แต่เงินหมดก่อนพี่น้อง ก็เลยได้เฮียนอยู่ปากซัน
อันใดเล่มแรก ไผเขียนให้ไผ ใส่เบิ่งดู
เฮาแหละเขียนให้ก่อน
ว่า อันใดเล่มแรก เล่มแรกเล่มใด
ตัวนี้ปี 28 ละ ตัวนี้ 08 เริ่มเขียนให้กันปี 2007
เอาเล่มแรก เอาความรู้สึกแรก อ่านให้พี่น้องฟังดู เอาเล่มแรกแล้วก็ความรู้สึกแรกๆ ทำอิดเลย
ตัวนี้ 2007 2007 นี่ก็เล่มแรกอาจจะบ่เห็นแล้วแหละพี่น้อง แต่อันนี้ปีแรกๆ
อ๋อ ที่เขียน ปีแรก ปี 2007 เนาะ เอาเบิ่งกันนะ ความรู้สึกแรกมันต้องอยู่หน้าแรกๆ ใส่มาค่อยผมดู
ความฮักอ้นแสนหวาน
<laughs>
คือเขียนในใจเนาะ หยุดเวลาไว้ที่อ้น อ้นมากับคำว่าใช่
โอ้ ปานเพลงไอ้ไหมไทยตัวนี้ น้องมากับคำว่าใช่ตัวนี้
มีตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เป็นคำกลอนที่เขียนให้เพิ่นเนาะ คือเฮาจะเขียน คือเป็นคำกลอนประจำความฮักเลยแหละ คือ 100 คนมารัก ไม่เท่าหนึ่งคนที่ภักดี 100 คนที่ดีๆ ไม่เท่าคนคนนี้ที่เรารัก ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้
นี่ก็เป็นแบบความรู้สึกอะนะ คือเฮาเลิกเฮียนเนาะ
เป็นคนโรแมนติกเด้อนี่ เขียนไดอารี่
คือเฮาเลิกเฮียนแล้วเฮาบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ เฮากะ
ข้อยเสิบ่ได้เขียนแล้วข้อยไดอารี่
ความรู้สึกล้วนๆอะนะ ຊ່ວງນັ້ນພັດມັນຄືວ່າແຫຼະ ມັນ
ຊວນໄປกินข้าว แกะกุ้งให้กินหมดแล้วค่อย ไปละ กินข้าวนะไว้
ມັນບໍ່ມີເຟສບຸກເດ້ພີ່ນ້ອງ.
แกะกุ้งให้กินเบิดเป็นจาน แกะให้กินเลย ค่อยบ่กินค่อย
ຊຸມື້ນີ້ກໍມີໄດອາຣີຄືກັນ ຄືຄອບຄົວເຮົາກໍຄືໄດອາຣີຈາກເຟສບຸກແມ່ນບໍ່? ຄືເຮົາໄປຫັ້ນໄປນີ້ ເຮົາກໍບັນທຶກລົງເຟສບຸກຫັ້ນ. ແຕ່ກ່ອນບໍ່ມີເຟສບຸກ ເຮົາກໍຂຽນໃສ່ປຶ້ມທຸກຄວາມຮູ້ສຶກ ກໍຊິປະມານນັ້ນ. ອັນນີ້ອີກມຸມໜຶ່ງ <laughs> ນອກຈາກໄປຈີບສາວເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ເປັນມຸມຂອງບ່າວຕຽງຄຳ ຄວາມຮັກ.
ຂາໃຫຍ່
ຂາໃຫຍ່ຕົກໂຕະບາດນີ້. ຂາອ່ອນບໍ່? ຢາກນອນແລ້ວບໍ່? ທານອ່ອນແລ້ວບໍ່?
ໄດ້ໜູໄປແລ້ວ.
ໄປແລ້ວ ໄດ້ໜູ ໜູໃຫຍ່ເດ້. ໂອ້ ຢ່າເລື່ອນ. ພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະ
ເຈັບເຕີບເລີຍອະ.
ພຸ້ນນະ. ອັນນີ້ເບິ່ງນ້ອຍໆນະຄັບ. ພໍຮູ້ວ່າເບິ່ງຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ ຕິດນິດໜ້ອຍ.
ໂຕຫຍັງ?
ຄັບ ເປັນວິທີທີ່ຍາມຢາກໃຫ້ຢຸດຢູ່ຈັກໜ່ອຍ. ໂອກວະ ໂອ້ ໂອກລູກ
ໂອ້ ໄກ່ໂອກ.
ໂອ້ ກໍຖືວ່າໄດ້ຮຽນຮູ້ພ້ອມ ແຕ່ວ່າກໍຢ່າໃຫ້ຫຼິ້ນຫຼາຍເລັກນ້ອຍ. อร่อยไหมคะ ເອົ້າ ມື້ນີ້ກໍຂໍຂອບໃຈເດີບ່າວຕຽງ ຂອບໃຈບ່າວຕຽງຄຳກັບພັນລະຍາເພິ່ນ ທີ່ຂຽນຈົດໝາຍຫາກັນ ໄດອາຣີຫາກັນຕັ້ງຫຼາຍເຫຼັ້ມ ເພື່ອຊິໄດ້ມາຢູ່ກິນນຳກັນນະຄັບ. ຕ່າງຄົນຕ່າງ ທຸກຄົນມີສະຕໍຣີ ທຸກຄົນມີສະຕໍຣີໝົດເລີຍ.
ແມ່ນ.
ມີເລື່ອງລາວຂອງເຈົ້າຂອງໝົດ ຢູ່ທີ່ຈະ ໃຜມີເລື່ອງລາວເປັນແນວໃດເທົ່ານັ້ນ. แต่มันจะมีเรื่องราวการพบกันเจอกัน ก่อนสิได้มาอยู่นำกัน ก่อนสิได้มาทุกข์มายากนำกันเนี่ย มีหมด
ແມ່ນ
เนาะ อ่ะ เป็นกำลังใจให้ ຂອບໃຈຫຼາຍມື້ນີ້ ຝາກທ້ອງ ມາຝາກທ້ອງນຳເດີ ຝາກທ້ອງນຳມື້ນີ້ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈເດີທຸກຄົນເດີ.
ຂອບໃຈຜູ້ມາຢາມຄືກັນ.
ຂອບໃຈທີ່ມາຢ້ຽມມາຢາມ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ຂອບໃຈຫຼາຍ. ເອົາ ສະບາຍດີທາງພີ້ເດີ ສະບາຍດີ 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 ບ່າວຕຽງ ສະບາຍດີ. สวัสดีครับ ขาใหญ่
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
ขาใหญ่ สวัสดีครับ ครับ
มีอารมณ์
เทียว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่น้องครับ